ทัวร์ซาฟารี
โอ้โหทางนั่น
โอ้โห โอ้ยบุญฟาดบุญฟาดบุญฟาด ไม่ได้มาแค่นี้นะเต็มลำ
โอ้ทางหน้าแรลลี่มากเลยอะ
ลูกค้ามนุษย์เหรอวะเนาะ
เรามนุษย์เราต้องรีบไปอ่ะ
เดี๋ยวป่าไม้วิ่งมาตามบอกนี่มาดูอะไรกันเนี่ยเร็วขนาดนี้
โอ้โห เฮ้ยพรุ่งนี้เรามาอีกไหม
เฮ้ยอย่าวิ่งแม่งไก่เว้ยน่าจะไก่
อะไร
โอ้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 
ไก่ปะวะ
มีรถเข้ามากันบ้างไหมเนี่ย
มาน่ะตามหลังมา
ใครอ่ะ
แต่โดนโดนทั้งควันทั้งฝุ่นเลยเนี่ย
เขาเกตทางดีแล้วนะเนี่ย
เออใจโยแซวก่อนดีกว่า
เบียร์
สงสารเขา
บ้างนะรูปอ่ะเดี๋ยว
ไม่เขายกล้อเลยเว้ยเฮ้ย
แหมเหนือขวดเลยดีกว่า
ไล เฮ้ยเอ้ย แลก
กินอะไรไม่ไหมแล้วเนี่ย
ไม่แล้วเนี่ย
ขาดขาดอย่าตกใจ
อย่าตกใจก็แค่คัดไม่
ตกใจแค่ขาดไม่
โอ้ยนี่ก็เป็นสิบกิโลแล้วมั้งเข้ามาในป่า
อย่าตกใจอย่าตกใจ
แล้วรถห้าหมื่นอะ ทางการซื้อมาห้าหมื่นอะ
โอ้ยคันเป็นล้านไม่กล้าขับอย่างนี้แล้วกัน
เปิดกระจกนี่เปิดกระจกนี่เปิดได้
จะฟังตอนไหนแล้ว
ไม่เอาปล่อยให้ตายเลยนะ
เฮ้ยข้างหลังเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยพี่ อารมณ์เหมือนโดนลมควันอ่ะ